นี่คือปรากฏการณ์ Soft-Power แห่งปี หมอลำสาวปัญปัญจริยาสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคว้ามงกุฎมิสแกรนด์นครราชสีมา 2026 ไปครอง ด้วยคำตอบที่หลายๆ คนฟังแล้วถึงกับอึ้งกันทั้งฮอลล์เลยทีเดียว เธอตอบว่าอะไรและคำตอบนั้นทำให้เธอคว้ามงนี้มาได้ และชีวิตหลังจากนี้ในวงการหมอลำของเธอจะเป็นอย่างไร วันนี้นะคะแอดมินไอจะพาทุกคนมาเจาะลึกประเด็นนี้กันค่ะ สำหรับน้องปัญปันนะทุกคนค่ะเพิ่งคว้ามงกุฎมิสแกรนด์ 2026 ของจังหวัดนครราชสีมาไปครอง ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงและก็กระแสฮือฮามากเลยทีเดียว เพราะเธอคืออีกหนึ่ง Soft-Power ของวงการหมอลำค่ะ เธอเป็นนางเอกหมอลำคนหนึ่งที่คว้ามงกุฎนางงามมาได้ ซึ่งน้องปัญปัญจริยาเพชรบ้านแพงทุกคนทราบกันดีว่า เธอไม่ได้เริ่มต้นจากวงการนางงามเลย แต่เธอคือนางเอกสาวของวงการหมอลำ เริ่มต้นจากเวทีคุณภาพนั่นก็คือเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ เธอคุ้นเคยกับเสียงพิณ เสียงแคนและเสียงเพลง เธอนะคะในฐานะนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง เธอมีเสียงที่อ่อนหวานไพเราะ รอยยิ้มที่สดใสและจริงใจ เป็นลูกอีสานบ้านเราโดยแท้จริงค่ะ แต่ใครจะคิดว่านะคะนางเอกสาวหมอลำพื้นบ้านของเราเนี่ยจะกลายเป็นนางงามผู้คว้ามงกุฎมิสแกรนด์ 2026 ไปครอง หญิงสาวที่ถือไมค์ร้องเพลงหมอลำ แต่ตอนนี้นะคะได้สวมมงกุฎไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในรอบตัดสินทุกคนขาหลายๆ คนเนี่ยก็ลุ้นกันมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะว่า เธอคนนี้จะสามารถคว้ารางวัลได้ไหม และคำพูดนี้ค่ะทุกคนคะคำตอบที่หยุดทุกคนในหอ และทำให้เธอคว้ามงกุฎนี้มา เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ
สำหรับการแบ่งเขตแดน ไม่ใช่การแบ่งอารยธรรม ไม่ใช่การแบ่งของความเป็นคน แต่เป็นจุดหลอมรวมความเป็นคน ให้รักษาวัฒนธรรม และเศรษฐกิจของเราอยู่ร่วมกันอย่างมั่นคง ทุกคนคะ เมื่อในประเทศไทยของเรา สามัคคี และร่วมกันสร้างเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นคง เมื่อภายในมีความสงบสุข จะส่งผลสู่ภายนอกอย่างยั่งยืน ดิฉันขอมอบบทเพลงนี้ เพื่อสร้างความสามัคคี ภายใน ร่วมใจกันส่งต่อความสามัคคีสู่ภายนอก และเมื่อวันหนึ่งโอกาสในการเปิดประเทศมาถึง ทั้งสองประเทศจะรวมใจกันทั้งในด้านของเศรษฐกิจ และความสงบสุขไปด้วยกันค่ะ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม เรามาสามัคคีกันเพื่อส่งต่อความสุขสู่ภายในและภายนอกนะคะ ขอบคุณค่ะ
นั่นล่ะค่ะ นี่คือคำตอบที่หลายๆ คนฟังแล้วถึงกับอึ้งเลยทีเดียว สมกับนางงาม สมกับคำว่านางงามและคำว่านางเอกจริงๆ ค่ะ ด้วยเสียงอันไพเราะของเธอ และคำตอบของเธออย่างชาญฉลาดเลยทีเดียวที่ทำให้เธอคว้ามงกุฎนี้มาได้ และคำตอบนี้บอกเลยนะคะทุกคนค่ะ กลายเป็นไวรัลในโซเชียล มีคนแชร์นะคะคำตอบของเธอหรือว่าคลิปคำตอบของเธอเนี่ยสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว แล้วก็มี FC แฟนคลับหลายๆ คนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธอมากมายเลยทีเดียว เพราะหลายๆ คนชื่นชอบในคำตอบนี้ของเธอและเสียงของเธอนั่นเองค่ะ เธอนะคะเป็นนางเอกที่มากด้วยความสามารถเลยจริงๆ นะ จนทำให้เธอคว้ารางวัลนี้มานั่นแหละค่ะ เมื่อเธอได้รับรางวัลนี้ รางวัลของนางงามไป แล้วชีวิตหมอลำของเธอต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร หลายๆ คนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่า นางเอกปันปันของเราเนี่ยจะกลับขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกไหม คือตอนนี้นะคะ เธอเองเนี่ยได้คว้ามงมาใหม่ๆ เวทีต่อไปนะคะ เธอต้องไปรวมตัวประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเธอก็ต้องมีการเก็บตัวแล้วก็มีการซุ่มซ้อม แล้วก็ทำหน้าที่มิสแกรนด์จังหวัดนครราชสีมาไปก่อน ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการรับเชิญสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือกลับมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้ง ซึ่งตรงนี้นะคะ เวทีเนี้ยบอสโจ ยมนินทร์เป็นคนให้โอกาสเธอ ให้เธอสามารถนะคะมาประกวดหรือว่ามาเดินสายนางงามอย่างที่เธอตั้งใจและคาดหวังเอาไว้ ส่วนทางด้านนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง หลังจากที่เธอคว้ามงไปใช่ไหมคะ ก็ได้มีการโพสต์นะคะ ชื่นชมและส่งกำลังใจให้กับเธอด้วย เรียกได้ว่างานนี้นะคะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งกำลังใจให้เธอแบบเต็มที่เลยทีเดียว หมอลำมีมง หรือหมอลำมงลง ขอแสดงความยินดีกับปัญปัญจริยานะคะ เพชรบ้านแพง คว้ามงคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์นครราชสีมา 2026 มาได้ เธอเก่งมากๆ บทสมกับมงที่ตั้งใจไว้จริงๆ อีกหนึ่งความฝันของนางเอกปันปันที่เธอไม่เคยทิ้ง และตั้งใจจะทำมันให้สำเร็จทุกคนคะ เธอยังใช้นามสกุลเพชรบ้านแพง แสดงว่าเธอก็ยังเป็นนางเอกเพชรบ้านแพงอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าอย่างที่ว่าเลยเนาะ เธอก็ต้องทำหน้าที่ของนางงามของเธอให้จบ เพราะเธอยังมีเวทีต่อไปที่เธอต้องร่วมเดินสายประกวดอีกครั้ง และก็ทำหน้าที่นางงามของจังหวัดนครราชสีมา หลายๆคนนะคะ บอกเลยว่าก็อึ้งกับความสามารถของน้องปันปันเลยทีเดียว จากที่น้องปันปันนะคะ คว้ามงนี้มาได้บอกเลยนะคะว่าเสียงเฮจากฝั่งทางด้านอีสาน หรือว่า FC แฟนคลับหมอลำเนี่ย หลายๆคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวเธอ เพราะเธอคือ Soft-Power ของวงการหมอลำอย่างที่แอดมินได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมคะ เธอคือ Soft-Power ของวงการหมอลำ และไม่แน่เวทีใหญ่ที่รอเธออยู่ เธออาจจะคว้ามงเวทีใหญ่มาให้กับวงการหมอลำอีกครั้งก็ได้ อันนี้ก็ฝาก FC แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ คอยเชียร์ คอยชม แล้วก็คอยติดตามน้องปันปัน ส่งกำลังใจให้กับน้องกันนะคะ น้องปันปันนะคะ ไม่ใช่แค่หมอลำหรือความบันเทิงอีกต่อไป แต่คือรากเหง้าของความงามของภาษา วัฒนธรรม การแต่งกาย และการใช้ชีวิต สิ่งเหล่านี้คือ Soft-Power ที่ไม่ต้องแต่งเติม แต่ส่งต่อด้วยความรู้สึกโดยความธรรมชาติของตัวเธอเอง หลังจากคว้ามงกุฎนะคะ ปันปันนะคะ เธอแบบโอ้โห ออร่าสง่ามากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งปกติแล้วเธอก็เป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใส แล้วก็มีเสียงที่ไพเราะไปนะคะ เธอจะเดินหน้าสู่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2026 ในฐานะตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา และในเวลาเดียวกันเธอคงยังร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในโปรเจกต์พิเศษ ซึ่งจะผสมผสานการแสดงหมอลำเข้ากับแนวคิด Soft-Power ของไทยนั่นเอง นั่นหมายความว่าเวทีต่อไปของปันปันนะคะ ไม่ได้อยู่ที่แค่ฮอลล์ประกวดอย่างเดียวแล้ว แต่อยู่ในใจของคนไทยทั้งประเทศที่มองเห็นคุณค่าความเป็นไทยผ่านศิลปะของเธอ จากสาวน้อยเวทีหมอลำ จากเสียงพิณ เสียงแคน สู่เวทีใหญ่ แสงสีเสียงอลังการและคนรู้จักทั้งประเทศ พร้อมกับการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสาน โดยเฉพาะเสียงพิณ เสียงแคน และเสียงหมอลำนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าน้องปันปันจะสามารถคว้ามงใหญ่ได้ไหม ส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาติดตามผลงานน้องกันต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินมาอัปเดตเรื่องราวดีๆไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ